เฮ้ย เฮ้ยขนลุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยเฮ้ยกูตกใจหมดเลยเฮ้ย สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการมืดๆแบบนี้ประจำสัปดาห์ทุกวันที่ สิบสามนาฬิกาตรงแบบนี้กับเรื่องสยองครับผม intro มา เอ๊ะไม่มีนี่หว่า ต้องจ้างทำแล้วล่ะคุณผู้ชมขอเวลาหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวจัดให้ใน อี พี หน้าเรามี intro ประจำสัปดาห์แน่นอนครับโอเคนะครับผมและสำหรับเรื่องสยองประจำสัปดาห์นี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ใช้คำว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยรู้จักและเคยได้ยินนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ใช้คำว่าอยู่ในยุคแรกๆของ YouTube เลยก็ว่าได้ซึ่งยูทูบเบอร์ท่านนั้นเนี่ยมีชื่อว่า Username 666 ครับโดย Username 666 นี้นะครับเป็นโปรไฟล์หรือว่า Username ที่เขาว่ากันว่าเคยมีตัวตนในอดีตและสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเสมือนเรื่องสยองขวัญที่ใช้คำว่าใครที่เล่น YouTube ในยุคนั้นแทบไม่มีใครจะกล้า search หา user ที่มีนามว่า 666 เลยแม้แต่คนเดียวครับเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าน่าสนใจมากๆเลยเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมมาแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลย อย่าเสียงดังนะปุ๊บ สวัสดีครับทุกคนผมชื่อไมเคิลนะครับผมจะบอกว่าผมโตมากับในยุคที่อินเทอร์เน็ตเป็นยุคแรกเริ่มเลยคือในยุคนั้นเนี่ยต้องย้อนความกลับไปในช่วงประมาณปี สองพัน ต้นๆหรือประมาณปี สองพันห้า สองพันหก นั่นแหละผมจะบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกๆที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่งเข้ามาเป็นยุคแรกๆเลยก็ว่าได้ในสมัยนั้นนะอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยใช้คำว่าเปิดอะไรทีเนี่ยใช้เวลานานมากๆและในสมัยนั้นเนี่ยเว็บไซต์ก็ยังไม่ได้รู้จักกันมากมายมีเพียงไม่กี่เว็บไซต์เท่านั้นแหละที่เป็นเว็บไซต์หลักๆก็จะมียกตัวอย่างเช่น Google กับ YouTube เนี่ยแหละครับซึ่งผมจะบอกว่า YouTube สมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงแรกของเว็บไซต์ที่ใช้คำว่ามีแต่คนเนี่ยจะเอาคลิปจิปาถะมากมายมาลงกันยกตัวอย่างเช่นคลิปสัตว์โลกน่ารักน่ารักมากมายน้องหมาน้องแมวหรือคลิปตลกตลกทั่วไปที่มีแชร์เป็นไวรัลสมัยก่อนนั่นเองซึ่งเท่าที่ฟังดูแล้วในสมัยนั้น YouTube เนี่ยก็ใช้คำว่าเป็นเว็บที่ค่อนข้างที่จะใสระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่ผมจะบอกว่ามันก็จะไม่ได้ใสสะอาดขนาดนั้นหรอกเพราะในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยได้ทำงานกับ YouTube พอดีซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานหนักมากๆแล้วผมเนี่ยก็ได้ตรวจสอบคลิปวิดีโอมากมายแต่แล้วมันก็มีอยู่อีกหลาย channel ครับที่ใช้คำว่าชอบอัพคลิปแปลกๆไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปอนาจารคลิปลามกคลิปซาดิสหรือแม้แต่คลิปน่ากลัวน่ากลัวมากมายที่ใช้คำว่ามันละเมิดกฎของ YouTube หรือว่ามันละเมิดกฎหมายทั่วไปเลยซึ่งในณเวลานั้นเองที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมก็ต้องทำการตรวจสอบคลิปเหล่านั้นถ้าคลิปไหนโอเค ผมก็ปล่อยให้เขาอัปโหลดไป ถ้าคลิปไหนเนี่ยไม่โอเค ผมก็ต้องส่งเรื่องไปกับทางหัวหน้าผม แล้วก็ให้ทำการลบคลิปเหล่านั้นออกไป ซึ่งผมจะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนในสมัยนี้นะ ที่ในสมัยนี้เนี่ยพอคลิปบินปุ๊บช่องต่างๆ หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปเลย แต่ในสมัยก่อนเนี่ยต่อให้คลิปใน YouTube หรือว่าผู้ใช้งานใน YouTube เนี่ยถูกลบออกไปแล้ว มันก็ยังมีคลิปบางคลิปที่สามารถเข้าไปดูได้ ต่อให้ผู้ใช้งานคนนั้นถูกลบไปแล้วก็ตาม ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้แหละครับ ก็ได้แต่แบนบางส่วนไปเท่านั้นเอง และในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับผู้ที่ควบคุม YouTube อยู่ เพราะว่าผู้ที่ควบคุม YouTube อยู่นั้นหรือว่าหัวหน้าผมเนี่ยเขาได้ระงับการใช้งานผู้ใช้งานของ YouTube คนหนึ่งไว้ และใช้คำว่าการระงับครั้งนี้แบนถึงรากถึงโคนเลยก็ว่าได้ ทั้งชื่อทั้งคลิปวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาแบนแบบย้ำแล้วย้ำอีกเป็นแบ็คลิสต์ของแอป YouTube ตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ผมด้วยความสงสัยเนี่ยก็เลยถามหัวหน้าไปว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ผู้ใช้งานคนนี้เขาอัพคลิปวิดีโอที่รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่หัวหน้าผมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมตอบครับ ได้แต่ส่ายหน้าแล้วก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลย ผมเนี่ยที่ยังงงกับปฏิกิริยาของหัวหน้าอยู่นั้น ผมก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่เลย แต่ทันใดนั้นเองครับ หัวหน้าของผมเนี่ยก็ได้ยื่นเศษกระดาษบางอย่างมาให้ผม ซึ่งในเศษกระดาษนั้นเนี่ยมีอะไรบางอย่างเขียนอยู่ มันเป็นลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ก็เอาเข้าไปดูเองละกัน ซึ่งในกระดาษนั้นเนี่ยมันก็เป็นลิงก์ของผู้ใช้งาน YouTube รายหนึ่งที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ยูทูบ สแลช หกหกหก หรือว่ายูทูบเบอร์ที่มี code name ว่า หกหกหก นั่นเองครับณเวลานั้นเองหลังจากที่ผมได้กระดาษโน้ตนั้น ผมก็รีบเก็บแล้วก็รีบทำงานแล้วก็รีบกลับบ้านทันทีครับ และหลังจากที่ผมกลับบ้านมานั้น ผมก็ไม่รีรอ เปิดคอมพิวเตอร์ส่วนตัว แล้วรีบ search คำว่า YouTube slash หกหกหก ไปทันทีเลยครับ ในใจตอนแรกที่ผม search ไปนั้น ผมก็แอบคิดในใจว่าถ้า search มาปุ๊บมันมีแต่คลิปวิดีโอที่ซาดิสน่ากลัวเลือดสาดเนี่ย ผมจะทำยังไง ผมจะตกใจมากน้อยแค่ไหนไหมเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะหลังจากที่ผม search YouTube slash หกหก ไปนั้น สิ่งที่พบมานั่นก็คือยูทูบเบอร์ช่องนี้เนี่ยได้ถูกแบนจาก YouTube หรือว่าได้ขึ้นแบล็คลิสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งณเวลานั้นเองเนี่ยทำให้ผมโล่งอกไประดับหนึ่งเลย แต่ผมก็ยังรู้สึกสงสัยอยู่ดีว่าทำไมหัวหน้าผมถึงส่งเศษกระดาษใบนี้มา ที่เศษกระดาษใบนี้เนี่ยมันเขียน ยู อาร์ แอล หรือว่าเว็บของยูทูบเบอร์ท่านนี้มาให้ล่ะ ผมเนี่ยก็เริ่มสงสัยก็ลองกด เอฟ ห้า เอฟ ห้า refresh ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกดไปสักพักหนึ่งมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี แต่พอกดไปเรื่อยๆ อีกนานเข้านานเข้านานเข้า สิ่งที่แปลกไปนั่นก็คือหน้าเว็บของ YouTube ของผมเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เริ่มจากสิ่งแรกเลย จากคลิปวิดีโอที่ผม refresh ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีคลิปวิดีโอทั่วไปหรือว่าคลิปวิดีโออื่นๆเนี่ยมาแทรกเป็นคลิปวิดีโอถัดไป หรือคลิปวิดีโอที่ให้ผมเนี่ยคลิกเข้าไปดูในคลิปวิดีโออื่นมันก็เริ่มกลายเปลี่ยนเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่มีหน้าปก ไม่มีชื่อ และทุกชื่อเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็กซ์ หกหกหก ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยผมก็เริ่มสงสัยแล้วก็ลองคลิกเข้าไปดูสักคลิปหนึ่งปรากฏว่าคลิป เอ็กซ์ หกหกหก นั้นไม่สามารถดูได้สักคลิปหนึ่งเลยครับณตอนนั้นเองผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆเพราะพอผมกด เอฟ ห้า เอฟ เอฟ ห้า ไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเว็บของ YouTube ที่ผมเปิดอยู่ณตอนนั้นมัน refresh เองไปเรื่อยๆครับและพอมัน refresh เองไปเรื่อยๆนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าภาพหน้าปกที่เปลี่ยนชื่อคลิปเป็น เอ็กซ์ หกหกหก เนี่ยหน้าจอ YouTube ผมมันก็เริ่มเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีส้มแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงหลังจากนั้นเนี่ยหน้า YouTube ของผมก็เปลี่ยนไปเป็นอีกหน้าเว็บไซต์หนึ่งเลยครับซึ่งภาพที่ผมเห็นณตอนนั้นเนี่ยใช้คำว่าน่ากลัวและน่าสยดสยองมากเลยพอรู้ตัวอีกทีการ refresh หรือว่าการเปิดหน้าใหม่ของ YouTube ของผมเนี่ยมันก็ได้หยุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วณตอนนั้นภาพที่มันค้างอยู่ต่อหน้าผมมันเป็นเว็บไซต์ YouTube ที่ไม่ใช่ YouTube อีกต่อไปเพราะหน้าจอ feed ที่ผมเห็นอยู่นั้นมันเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานราวกับเลือดที่ไหลนองอยู่เต็มหน้าเว็บไซต์เลยและคลิปวิดีโอแรกที่มันขึ้นอยู่ตรงหน้าแนะนำของผมเลยนั่นก็คือคลิปวิดีโอที่เหมือนกับมีเด็กสี่คนเนี่ยกำลังหมุนศีรษะตัวเองและภายใต้คลิปนั้นเนี่ยก็มีแต่สีแดงฉานแล้วก็พื้นหลัง background เนี่ยเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างเหมือนกับเป็นเนื้อหรือเป็นอะไรสักอย่างที่ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่พื้นหลังเนี่ยมันเป็นสีแดงฉานไปหมดเลยณตอนนั้นเนี่ยที่ผมเห็นแบบนั้นผมเริ่มสะอิดสะเอียนและผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วผมจึงรีบทำการปิดหน้าจอนั้นทันทีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะพอผมกดกากบาทเพื่อที่จะปิดเว็บไซต์นี้ไปนั้นปรากฏว่ามันปิดไม่ได้ครับเอาแล้วไงครับตอนนี้คอมพิวเตอร์ผมมันค้างที่หน้าจอนี้ไปแล้วผมจะกด shutdown Windows ผมก็กดไม่ได้ผมกดกากบาทผมก็กดไม่ได้ณตอนนั้นเองผมทำอะไรไม่ได้นอกจากเลื่อนดูหน้าจอของเว็บไซต์ YouTube นั้นและผมเนี่ยก็พยายามไม่ไปเลื่อนอะไรมันเพราะผมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วแต่จู่ๆหน้าจอเว็บไซต์ของ YouTube นั้นมันก็เลื่อนลงมาเองครับแล้วพอมันเลื่อนลงมาเองนั้นสิ่งที่ผมเห็นในหน้าจอ YouTube ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีแต่คลิปวิดีโอที่แปลกและใช้คำว่าน่ากลัวมากๆบางคลิปเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่เหมือนกับมีการกระทำที่รุนแรงเกิดขึ้นบางคลิปเนี่ยมีลักษณะเหมือนมีน้ำสีแดงหรือเลือดเนี่ยกองอยู่เต็มพื้นเลยและณเวลานั้นเองเนี่ยหน้าจอที่มันเลื่อนอยู่นั้นมันก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่คลิปวิดีโอนั้นเนี่ยมีผู้หญิงจมอยู่ในบ่อเลือดอยู่และมีสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนหรือน่ารังเกียจนี่เกิดขึ้นอยู่เยอะแยะมากมายผมเนี่ยพยายามจะกดหยุดวิดีโอนั้นแต่มันก็หยุดไม่ได้และทันใดนั้นเองเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มคลานเข้ามาใกล้หน้าจอผมเรื่อยๆต่อให้มันจะอยู่ในกรอบของหน้าจอเว็บ YouTube นั้นผมก็รู้สึกว่ามันเสมือนจริงมากที่ผู้หญิงคนนี้กำลังออกมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมเลยแล้วเวลานั้นเองเนี่ยผมตื่นกลัวจนหัวใจเนี่ยเต้นไม่เป็นจังหวะและตอนนั้นผมก็รู้เลยว่าคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยโดนแฮ็กหรือว่าโดนไวรัสเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจึงตัดสินใจรีบกดปิด shutdown คอมพิวเตอร์ผมทันทีครับซึ่งแน่นอนว่าใครก็แล้วแต่พอ shutdown คอมพิวเตอร์แล้วยังไงคอมพิวเตอร์ก็ต้องดับอย่างแน่นอนใช่ครับคอมพิวเตอร์ผมดับครับแต่หลังจากที่คอมพิวเตอร์ผม reboot ขึ้นมานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ หน้าจอของ YouTube ที่เป็นของ user 666 เนี่ยมันก็ยังค้างอยู่แบบนั้นและคลิปวิดีโอที่เป็นผู้หญิงอยู่ในบ่อเลือดเนี่ยมันก็ rerun ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วตอนนั้นเองผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมจึงตัดสินใจไปชักปลั๊กออกทันทีเลยครับและตอนนั้นเองเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันจบลงแล้วมันนิ่งลงไปแล้วคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รีบเอาคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยไปล้างทันทีแล้วก็ไปทำการ reset ใหม่ทั้งหมดไปทำการฆ่าไวรัสทั้งหมดและหลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ผมก็กลับมาเป็นปกตินั่นเองครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่ไปยุ่งกับเว็บไซต์นี้อีกเลยและผมเนี่ยก็ได้กลับไปใช้ชีวิตปกติแล้วก็กลับไปทำงานที่ YouTube ปกติทั่วไปแต่ในวันนั้นเองที่ผมกลับไปทำงานที่ YouTube เนี่ยหัวหน้าผมก็ได้เดินเข้ามาหาผมแล้วก็บอกกับผมว่าได้เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ส่งไปให้ใช่ไหมผมก็อ้ำอึ้งกับหัวหน้าแล้วก็ได้แต่พยักหน้าตอบกลับไปหัวหน้าผมก็จับไหล่ผมแล้วก็พูดกับผมด้วยประโยคสั้นๆเพียงแค่ว่าอย่าเข้าไปอีกล่ะเพราะถ้าเกิดว่าคุณ refresh มันเรื่อยๆจน username 666 มันเด้งขึ้นมาคุณจะไม่มีวันหนีรอดมันได้อีกเลยนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ user 666 หรือว่าเรื่องราวสยองขวัญที่ใช้คำว่าเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากในอดีตนั่นเองซึ่งเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดผมลอง search แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมหรือเปล่าเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับเราลองมา search ดูไหมฮะและลองมาดูกันไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ เอาจริงก็แอบกลัวเหมือนกันนะลองดูไหมมาเปิดไปที่หน้า YouTube นะครับหลังจากนั้นผมจะพิมพ์ slash ไปนะครับแล้วก็เขียนคำว่า 666 กันดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยขนลุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยเฮ้ยกูตกใจหมดเลยเฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยก่อนหรือเปล่าหรือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้นแต่ณปัจจุบันนะครับไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วเอาเป็นว่าก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงเพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรเลยเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ user 666 แล้วก็เรื่องของเรื่องสยองขวัญในสัปดาห์นี้แต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันและถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือปฏิกิริยาใดที่ทำให้ใครไม่พอใจหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในนี้ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเรื่องสยองจะเป็นเรื่องอะไรรอดูแล้วกันนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย